สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบนะคะสวนธงชัยสวนสมรมจะพามาดูนะคะ เก็บผลผลิตหน้าแล้งนะคะ เราโชคดีที่เรามีน้ำพร้อมในทุกระบบนะคะ ทุกคนถึงแล้งเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำนะคะ สิ่งที่จะให้ดูวันนี้ก็คือนี่นะคะ ปลูกได้ที่กำแพงแสนนครปฐมนะคะ ทุกคนขอเสียงหน่อยว่าจะทำเมนูอะไรดีให้มันร่อยๆนะโอ้นานๆได้กินทีทุกคนออกยอดให้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวหันมาดูใกล้ๆนะนี่ไปแปลงจริงๆไม่ได้กะว่าจะไปเก็บไอ้นี่หรอกไปตัดไม้ไผ่มาทำไม้เขาเรียกอะไรอะไม้ตะขอไม้ราวน่ะเป็น แต่ไปเห็นเจ้าสิ่งนี้เข้าไหม เรียกว่า ผักหนามหลายคนคงรู้จักคนไม่รู้จักจะบอกว่าอันนี้เรียกว่าผักหนามนะคะ นี่คือดอกของเขานะดอกของเขาเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนดอกก็กินได้นะคะ อันนี้ยอดนะคะ ยอดอวบๆเลยนะคะนี่ชื่อของเขาผักหนามก็คือมาจากสรรพนามเขาเรียกอะไรลักษณะของเขานั่นแหละเห็นไหมก้านเขาน่ะมีแต่หนามแต่หนามอันนี้คือก้านอ่อนนะเขาก็จะไม่ทิ่มไม่เจ็บนะแต่ก้านแข็งก็ทิ่มเจ็บนั่นแหละก็คือหนามอ่ะแต่อันนี้ยังเป็นหนามอ่อนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ทิ่มนี่ยอดเขานะคะ มันสามารถไปทำเมนู ที่รู้เนาะ เอาไปดองได้นะคะดองก็อร่อยนะคะไปลวก จิ้มน้ำพริกนะคะแกงส้มแกงเผ็ดได้หมดแต่ว่าวันนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรเห็นมันเยอะก็เก็บมาก่อนเนาะ ใครมีเมนูอะไรเด็ดๆนำเสนอมาหน่อยนะจ๊ะเมนูผักน้ำนะอันนี้ก็เป็นสะเดาทวายเนาะ ทวาย ก็ออกมาเป็นสะเดาทวายที่หลงฤดูเนาะ พอได้กินกินไม่หมดหรอกคนเดียวเดี๋ยวไปแบ่งแม่ย่า เนาะไปข้อดีของการทำไร่นาสวนผสมนะทุกคน นะ มันมีของกินตลอดปี มันอยู่ที่เราปลูกอะ ปลูกที่อยากกินหรือปลูกที่ไม่อยากกินก็แล้วแต่ก็ปลูกไว้ให้มันมีอะ แต่พอสุดท้ายแล้วอะผลผลิตมันออกทั้งปีอะเพราะพืชแต่ละชนิดอะมันจะออกผลผลิตไม่พร้อมกันนะทุกคนอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งอันนี้นี่มะขามเปียกไว้ใส่ไว้ใช้ในครัวเรือนได้นะคะถ้าขยันก็เก็บขายอันนี้ก็ทำไม่กินในครัวเรือนเราก็ไม่ต้องซื้อเนาะมะขามเปียกก็โลละหลายตังค์นะอันนี้เราก็เก็บไว้ยังไม่มีเวลาแค่เม็ดออกเลยยังไม่ได้แกะไอ้ตัวนี้มันออกด้วยเดี๋ยวว่างๆค่อยมาแกะตากไว้ก่อนเดี๋ยวมีเวลาว่างก็จะไปเก็บเพิ่มเนาะที่เห็นตรงนี้ก็จะมีเห็นไหมมะขามเปียกสะเดา ผักหนามเนาะจริงๆมีเยอะมะม่วงก็มีอะไรก็มีไม่ได้เตรียมของไปใส่ทุกคนแค่บอกแล้วไงไปตัดไม้มาทำไม้ราว เนาะก็เลยเห็นก็เก็บมาแต่บอกได้เลยว่าข้อดีของการทำเกษตรไร่นาผสมสวนผสมหรือเกษตรผสมผสานน่ะมันมีผลผลิตให้เรากินทั้งปีเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่จะทำเกษตรแล้วไม่รู้จะปลูกแบบไหนอะไรยังไงเนาะ ก็ปลูกแบบผสมผสาน ไม่ต้องทำอย่างละเยอะ ที่สำคัญมีกินเนาะเยอะก็ขายนะคะนี่ก็พามาดูเนาะ ดูใกล้ๆดอกสะเดาแล้วก็ยอดแล้วก็ดอกนะผักหนามนะคะทุกคน สวัสดีจ้ะ